ล็อกล็อก ล็อกเลยล็อกเว้นเลย
ปล่อยปล่อยหน่อย
ล็อกไป เก็บ ไปไปไปหักขวาเลย
เอาไป อ๋อมันเข้าไปอัดกันเหรอ
เชือกเข้าไปนอน
อ๋อวิธีเอาสลิงออกทำไมทำวิธีนี้อ่ะ
นอน
ฮะ
นอนยากมันเย็นยาก
เข้าไปไม่ได้นะ
อีก อีกคนก่อนคนน้อยระวังงัดเกียร์ เออ พอพอพอสายพานสายพาน พอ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 
ก็
พอพอ
ขึ้นล็อกเลย
ให้มันหย่อนข้างหน้าเออไปไปเดี๋ยวกูบอก ระวังระวังลองแตะดูก่อนนะเว้ยเฮ้ยขึ้นหัวแล้วไม่รู้
ออกเริ่มออก ดีเลย
ขับยากไง
สามารถแล้วเนี่ยเข้าไปนอน นอนสตาร์ทรถ
ไม่ได้แล้ว
ไปไหนแล้วก็พอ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  เจ็บไหม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อยู่ข้างหน้ามีคนเดียว
เบรกโต้ยเบรกโต้ย
เบรกโต้ย
เบรกโต้ยให้
เฮ้ยยังบัดลองเรียกว่า ได้เหรอ ถ้ามันมันเชื่อฟังมั่งนะมันจะไม่มีปัญหา
พี่รู้ไหมผมเป็นคนที่ไม่ชอบไอ้ลายเรียงเลย แล้วไอ้ลายต้นไม้เงี้ยผมมันชอบลืมมากเลย ไปจัง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ไอ้ต้นแม่งเด้งไอ้เหี้ย
โอ้ย หมดหมดหมดแน่หมดแล้ว
ใครยังหัวอะไรใครยังหัวอะไร ล้อล้อพี่ล้อล้อล้อ ล้อกูหน่อยล้อหมดแหมแหมแหม
ลอยลอย
ล้อล้อล้อ ขึ้นไป ล้อล้อ
ถอยถอย